เหล่านี้นะครับก็จะเป็นการแปลที่อาจจะไม่ตรงนะครับ ฉะนั้นเออมันมาจากกรณีของพวกหนังสือพิมพ์นะครับ ก็ได้นะครับ That won't change one iota the decisions of the government สิ่งนี้นะครับ won't ก็คือจะไม่ความหมายของมันเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งนี้ก็คือ won't ก็คือจะไม่นะครับ change สิ่ง ge เนี่ยนะครับ จะไม่เปลี่ยนการ decision ก็คือการตัดสินใจหรือจะเป็นเจตนารมณ์ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้เปลี่ยนเจตนาหรือการตัดสินใจแม้แต่เพียงเล็กน้อย iota เพียงเล็กน้อยนะครับ of ของนะครับของ the government ก็คือรัฐบาล He conceded that the report was true ตัวนี้เราเจอกันบ่อยนะครับ ที่บอกว่า he conceded that เขายอมรับว่า the report การรายงานเนี่ยนะครับ มันเป็น true ก็คือจริงนั่นเอง They are needed to survive and exchange rates that gives foreign producers a big edge. They are needed พวกเขาเนี่ยก็จำเป็นนะครับนะจำเป็นที่จะต้อง survive สินวีเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอยู่รอดนะออยู่ให้ได้นะครับกับ exchange rates นะครับกับอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งไอตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับมัน gives ก็คือมันให้นะครับมันให้ foreign producers ผู้ผลิตที่เป็นต่างชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ได้อะไร a big edge ก็คือได้เปรียบอย่างมหันต์เลย คือได้เปรียบอย่างมาก ๆ เลยนะครับ ใช้คำว่า a big edge เราจะไม่แปลว่าขอบขนาดใหญ่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ Such moves to shore up labor positions on arm control may have been undercut นะครับเออเขาบอกว่า such moves นะครับ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหว ในทำนองนี้ such ประมาณพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการ shores up คือเป็นการเพิ่มพูน นะครับ เพิ่มพูน positions คือสถานะของพรรค Labour อันนี้แปลว่าของ ใน on คือในเรื่องของ arm control ก็คือการควบคุมอาวุธ arm นี้แปลว่าอาวุธไม่ได้แปลว่าแขน ซึ่งสิ่งทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ ก็ may อาจจะถูกนะตัวนี้แปลว่าถูกหรือโดนหรือได้รับ อาจจะถูก undercut อาจจะถูกสอกกลับที่แปลว่าตอบโต้กลับแบบเผ็ดร้อนในลักษณะนั้น อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ reading ในส่วนของ อที่พวกแปลข่าววสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม